โอเคครับผม สวัสดีครับ ผมภูมิFlicKerนะครับผม ก็วันนี้ครับ เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ตะลุย map ที่มีชื่อว่า Find the Button Halloween นะครับผมมาซึ่งก็ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะครับผม วันนี้ก็วันที่ อะไรวะ วันนี้ เอ้ย วันนี้วันที่อะไรอ่ะ มันก็วันฮาโลวีนนะครับ ก็ วันฮาโลวีน นะครับผม ซึ่งวันนี้เป็นวันฮาโลวีนพอดีนะครับผม ก็เลย แต่ว่ายังไม่ลงคลิป ไม่ได้ลงคลิปวันนี้วันฮาโลวีนนะ จะไปลงอีกอาทิตย์หน้าหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีเวลาตัดต่อนะ โอเค ก็ แบบจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยครับ ขี้เกียจพูดเยอะ โอเคครับผมนะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในฟักทองนะครับผม ฟักทองที่มีหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มี ตัวหนังสือข้างนอก Find the Button Halloween นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็จัดหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็น music เปิด ปิด โอ้โห เดี๋ยวขอฟังเพลงดิ ปิดดีกว่าครับ ผมรำคาญ <laughs> รำคาญไหม ไอ instruction อังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษ นะครับ ก็มีทั้งหมด 10 เลเวลนะ ก็เป็นแบบคลาสสิก ในฮาโลวีนนะครับ ก็ปุ่มจะซ่อนในที่ต่างๆนะครับ พอกด ปุ่มปุ๊บก็จะไป เลเวลต่อไปได้นะครับ โอเค คุณสามารถหา ปุ่มได้หรือไม่ หาได้อยู่แล้วแหละนะครับ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหมโอเค เริ่มเลยดีกว่าครับไป แมปนี้ผู้สร้างอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ดูเอาเครดิตนะครับ เนี่ย มียูทูบเบอร์ด้วยนะครับ ทวิตเตอร์เขาก็ ไปติดตามซะ <laughs> หรือว่าไม่ติดตามก็ได้ แมปนี้เป็น สเปนนะ คนสเปนเป็นคนสร้างนะครับโอเคป่ะ เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เริ่มกันเลยครับ ปึ๊บ pumpkin ฟักทอง รู้แล้วว่าเป็นฟักทองนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มหาปุ่มกันเลย เลเวล 1นะครับ น่าจะง่ายๆอยู่แหละ มั้ง <laughs> มันก็น่าจะง่ายๆอยู่แหละ นะครับ ไหนดูสิ ขอดูรอบๆก่อน เจอแล้วครับ โอ้ผมกะกำลังจะไปหาตรงฟักทองพอดีเลย <laughs> โอเค กดปุ่ม ปึ๊บ เลเวล 2ครับผม นะ ก็เป็นสุสานใช่ไหมสุสานนะครับ โอเค ดูสิ เฮ้ย แมปมันก็กว้างนะ <laughs> แมปมันก็กว้างใช้ได้นะครับ เฮ้ย ข้างล่างมีไหม ข้างล่างมีไหมเนี่ย ข้างล่างไม่มีครับ เอ้ย ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มีไหมเนี่ย ไม่มีเหมือนกันครับ ใช่ครับ ไม่มี อะไรเนี่ย ประตู ผมว่าน่าจะอยู่หลุมศพสักหลุมหนึ่งนี่แหละมั้ง มานั่นไงว่าแล้ว <laughs> ว่าแล้วนะครับกดปุ่ม กดไม่ได้ โอเคได้ละ House of Terror มีบ้านด้วยสำรวจบ้านก่อนเลยก่อนอื่น มีหัวสเกลในเตาเผาไม่มีอะไรใช่ไหม Blaze Furnace เนี่ย Blast Furnace เฮ้ยนึกว่าเปิดไม่ได้ <laughs> นึกว่ามันตัน อันนี้หน้าต่าง ใช่ไหมใช่หน้าต่างครับไม่น่ามีอะไรกล้อง ไม่มี อันนี้ ไม่มีแป๊บหนึ่งเพิ่มเสียงเกมแป๊บ โอเคมาเพิ่มเสียงเกมแล้วเรียบร้อยครับ ก็สำรวจหมดแล้วนะก็ไม่มีอ่ะ นะครับหรือมีวะไม่มีอ่ะ ในนี้ก็ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีครับหัวสตีฟก็ทุบไม่ได้นะครับ redstone ก็ทุบไม่ได้ มาเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อไม่มี โอเคบาง map มันซ่อนอยู่ข้างหลังอันนี้ไงเปิดออกมาปุ๊บเราไม่รู้ไง <laughs> มาเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเถอะมันผมว่าไม่น่าจะมีนะ map มันกว้างไปเปล่าวะ <laughs> หรือว่าอยู่ตรงดินเหมือนด่านแรกเปล่า ไม่มีครับต้นไม้ ต้นไม้ไม่มีเหมือนกัน ดินตรงดิน เฮ้ย ข้างบนล่ะ ข้างบนเนี่ย ปึ๊บไม่มีครับ บ่อน้ำเอ้ยเจอแล้ว <laughs> ผ่านขึ้นมาเจอเลย โอเค forest ด่านป่า โอเคครับ มีอะไรไหม ตรงต้นไม้เนี่ยมันน่าจะอยู่ต้นไม้นี่แหละครับ ขอหาแป๊บ อยู่จุดเกิดเราปะวะ ไม่มีหรอกมั้งใช่ครับไม่มี <laughs> เอ้ยด่านป่าด่านป่า ขึ้นไปบนต้นไม้ได้ไหม ขึ้นไม่ได้เนาะ เฮ้ยมีบันไดด้วย เฮ้ยเฮ้ยอ๋อไม่มีไม่มี <laughs> ตกใจวะโถ มีไหมวะ อยู่ไหนวะเอ้ยเจอแล้วเจอโคตรง่าย Hell World เฮ้ยไฟสีม่วง เฮ้ยไฟสีม่วงว่ะ <laughs> เฮ้ยชอบว่ะ <laughs> ชอบไฟสีม่วงอะมันดูสวยดีเนาะ โอเคก็เป็นนรกนะครับ ไหนดูซิแล้วไฟเมื่อไหร่มันจะหายเนี่ยฮะ <laughs> อ๋อหายละ มันมีอันนี้อะไรเนี่ยลาวาเหรอ โอ้โหทำไมไม่แบบเอาถังน้ำลาวามาทำให้เป็นลาวาจริงๆเลยวะ มาทำเป็นบล็อกก็ทำไมนะ ผมว่าต้องอยู่บนตัวนี้แน่เลยวะ หรือเปล่าไม่รู้ตก ตก โอ้ โอเค เดี๋ยว ทางนี้ไม่มี อันนี้มือมันมีมือด้วย อันนี้เป็นแขนกับมือนะครับ นั่นไง ว่าแล้วต้องอยู่บนตัวนี้ Trick or Treat ครับ มา โอ้โห แล้ว map อย่างใหญ่แล้วดูบ้านมีตั้ง6หลัง ขี้เกียจหาอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห เค้ก เฮ้ย กินได้ด้วย เฮ้ย กินเค้กได้นะครับ โอเค ไหนดูซิ บ้านหลังนี้ เออว่ะ ลืมดูรอบๆเลย แป๊บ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  รอบๆไม่มีใช่ไหม โอเค ไม่มีนะ ไม่มีครับ รอบๆตรงนี้ไม่มีเนาะ โอเคครับ ไม่มี เราจะค้นบ้านทีละหลังนะ อันนี้ครับ มีไหม หิว นี่ กินอาหารเลย กินเค้ก กินเค้ก กล่องก็ไม่มี ต้นไม้ล่ะ มีไหม ต้นไม้ แหลกนิดนึง frame rate ตก ข้างๆไม่มีครับ ผมว่ามันน่าจะอยู่ในบ้านสักหลังนึงนี่แหละนะ ไม่งั้นเขาไม่เสียเวลามาสร้างบ้านอย่างนี้หรอก <laughs> นะครับ โอเค บ้านนี้ไม่มี เดี๋ยวค่อยหารอบๆที่หลังนะ เดี๋ยวไปดูบ้านทีละหลังครับ รู้สึกว่าบ้านแต่ละบ้านมันก็เหมือนกันหมดเลยอะ หิวป่ะ เฮ้ย เอ้ย ผมว่าแล้วมันต้องอยู่ในบ้าน นี่ ต่อไปด่านผีครับ ด่านโกสนะครับ ด่านโกสครับ โห <laughs> โอ้โห ตรงนี้ขึ้นได้ไหมนี่ อึ๊บ ไม่น่าขึ้นได้มั้ง เฮ้ย หรือว่าขึ้นได้วะ มีสิทธิ์ขึ้นได้นะ นี่ไง ขึ้นได้ละ เอ ไปยังไงอ่ะ มันหาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ดูผีแต่ละตัวดีกว่า ขึ้นได้ไหมเนี่ย ไม่ถึง น่าจะต้องโดดจากตรงนี้ครับ นี่ไง ได้ละ ตรงไหนต่อวะ เฮ้ย นั่นแน่ เจอแล้ว กดไปได้ โอเค ได้ละ อุ้ย ด่านอะไรเนี่ย ด่าน เฮ้ย คนหรือซอมบี้ อุ้ย โห หมุนขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> โอ้โห ไม่ใช่คนแล้วล่ะ โอ้โห หมุนขนาดนี้ เฮ้ย อุ้ย หลอน เฮ้ย อุ้ย ตกใจไอ้บ้า โอ้โห โอ้โห อย่างหลอนเลย โอเคครับ ประตูตู้เสื้อผ้าไม่มีอะไรใช่ไหม เดี๋ยว โอเค ไม่มีครับ ปึ๊บ โอเค ไม่มี เอา ไอ้นี่มันเลิก เอาตรงๆไหม ผมโคตรแสบหูเลยครับ <laughs> โอ้ย เก้าอี้มีไหมเนี่ย ไม่มีครับ นี่ก็ไม่มี ใต้ผ้าไม่มีใช่ไหม โอเค รูปภาพ เอาทุบไม่ได้อีก เดี๋ยวเราลอง ปึ๊บ กระโดดไม่ได้ครับ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ได้ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ได้ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ได้ครับ ไม่ได้หมดเลยนะครับ รูม ไม่เกี่ยว เพจนี้ก็เป็นบอกชื่อเฉยๆครับ อันนี้อะไร หัว Wither มีแค่นี้เหรอ ไอ้นี่ก็หมุนคอไม่หยุดนะ วินาฬิกา นาฬิกา บอกเวลา แน่เจอแล้ว โอ้ทำไมมันง่ายยังวะ <laughs> Spider Cave แมงมุมถ้ำนะครับ Cave Spider นั่นแหละ Cave Spider ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย อึ๊บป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 ึ๊บมีไหมวะน่ะ เปิดแสงแป๊บ แป๊บนึง มืดเกิน ไม่มีว่ะท่านผู้ชม แล้วผมจะไปหาตรงไหนนอ มีอีกหลายตรงแหละที่ผมต้องหานะ มันปีนได้ไหมเนี่ย ปีนไม่ได้อ่ะ เฮ้ย น้ำสีม่วงว่ะ เฮ้ย บทจะเจอง่ายมันก็ง่ายเนาะ <laughs> แล้วมันวางปุ่มตรงนี้ได้ไงวะ วางปุ่มในน้ำได้ไงวะ ได้แล้ว กว่าจะได้ <laughs> แล้วมันสร้างแมงมุมมาทำไมวะเมื่อกี้ <laughs> นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองหาข้างบนก่อนจะไปข้างล่างนะ เผื่อแบบลงไปข้างล่างปุ๊บมันก็ เนี่ยลงไปข้างล่างเนี่ย เผื่อมันลงมันขึ้น เอ้า มันก็ขึ้นได้นี่หว่า เดี๋ยวหาข้างบนก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคครับ เราต้องหาแบบละเอียดละเอียดนะ โอเคครับ ผมว่าไม่น่ามีแล้วล่ะ <laughs> เราวน2รอบแล้วครับ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวเราอะไร Danger อันตราย เออว่ะ ผมว่ามันลง มันขึ้นไม่ได้ว่ะ ใช่ไหม ใช่ครับ ผมว่ามันขึ้นไม่ได้ จริงด้วยครับ มันขึ้นไม่ได้ครับ จะลงเลยดีไหม <laughs> ผมไม่กล้าลงว่ะ กลัวปุ่มมันอยู่ข้างบนน่ะ แล้วผมหาไม่เจอ ตาถั่วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองลงไปเลยนะ ถ้าขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวเกมหมดขึ้นมาจบ โคตรง่าย <laughs> โอเค เดี๋ยวดูซิ ตรงนี้ หุย เฮ้ย เฮ้ย ออก อ๋อ มันไม่มีครับ นึกว่า นี่เอาออกมาไม่ได้ โถ่เอ้ย มันมีอะไรไหมเนี่ย ในเนี้ย frame rate ก็ตกจ้าง ไหนวะ ปุ่มอยู่ไหนวะ ปุ่มอยู่ไหนวะ เฮ้ย จริงจังวะเนี่ย หาไม่เจอเนี่ย เอาจริงดิ เฮ้ย ด่าน10ยากเกิน เฮ้ย จริงจังปะเนี่ย หาไม่เจอนะเนี่ย ตีมัน <laughs> ตีมัน ปุ่มอยู่ไหน บอกมา เอา เราใส่ได้ด้วย <laughs> ใส่ได้เฉย โอ้โห หมดแล้วอ่ะ ตันแล้วอ่ะ ตรงเนี้ย ไม่มีอ่ะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาจริงดิ อันนี้อะไรนี่ อะไรอ่ะ จริงๆต้องเป็นปุ่มวะ หรือว่ามันบั๊กวะ ผมไม่รู้นะ เพราะว่าเกมใน Minecraft ในโทรศัพท์นี่มันบั๊กบ่อยครับ ผมโป้ยไปก่อน <laughs> เออ เอ้ย ตอนแรกผมไม่เห็นนะ พอแบบหันขึ้นไปนิดนึงเห็นอะไรแวบไง ผมก็เลยหันขึ้นมาใหม่อีกที ก็เลยเจอปุ่มครับ กดป้ายปึ๊บ โอ้ สุดยอดครับ ผ่านแล้วนะผมก็มีแค่นี้แหละแมป <laughs> มันมีแค่10ด่านนะครับ ถ้ามี20ด่านนี่ผมว่าผมไม่ไหวแน่นอน <laughs> หาไม่เจอครับ <laughs> ตาถั่วยิ่งตาถั่วอยู่นะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับผม ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมหรือเล่นแมปหรือทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผม อยากให้มีคลิป vlog ไหม <laughs> ผมอยากทำ vlog มากเลยนะ อยากทำ vlog มากกว่าทำเกมครับผมบอกเลยนะ แต่ว่าผมไม่มีอะไรจะทำก็เลยมาทำเกมนี่แหละครับ ชื่อรายการก็บอกอยู่ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่มาคุยเกมน้องเราทำจะได้หนึ่งหนึ่งในต่างที่เราทำได้นะครับผม <laughs> พูดโคตรเร็วเลย โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม See you again ครับ บ๊ายบาย